<laughs> จำไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ คุณพ่อมาป้อนกล้วยน้องๆช้างอยู่ที่ปางช้างระยองนะคะ คุณพ่อชลิตนะคะ แล้วก็คุณแม่มนศรีชา คุณแม่สมฤดี แล้วก็คุณแม่กัญญานะคะ ที่มาในวันนี้เนาะนะคะ ยืนนั่นแหละ ให้กินหมดก่อนอ่ะพี่ดาว พี่ดาวกินหญ้าให้หมดก่อนเอาหญ้าออกก่อนลูก หญ้าออกก่อนค่ะ
ไปฝั่งโน้นนะครับผม
เดี๋ยวเข้าไปห้องน้ำก่อน เอาอย่าเพิ่งนอน <laughs> อ่ะนอนก่อนก็ได้อ่ะนอนก่อนอ่ะมอบให้คุณแม่ก่อนก็ได้อ่ะมามามาอ่ะนอนลงนอนลงอ่ะนอนลง พี่ดาวใส่ผ้าหัวมาด้วยอ่ะนอนอ้วนนอนไว้แม่ไว้แม่ย้อนหลังค่ะอ้วนนอนลงครับผม นอนดีๆครับ เอาดีๆนะแบบไม่ขายหน้านะ <laughs> เอาดีๆนะแบบไม่ขายหน้านะอ่ะมอบให้คุณแม่ พี่ดาวค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่มนต์ศรีชามีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ดูอ้วนอ้วนเขาสไตล์อ้วนก็แบบนี้ตลอดเลยอ้วนน่ะอ้วนไม่เคยกว่านี้เลยอ้วนพอเอาจริง ๆ แล้วอ้วนไม่อยากจะทำนะอ้วน ให้พวงมาลัยวันแม่ค่ะไหนไหนไหนเอ้า <laughs> สงสัยพวงมาลัยพวงนี้จะพังก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้นะทำดีๆอ้วนทำดีๆอ้วนไม่เอาไม่ขายหน้าเออ <laughs> ให้พี่ดาว พี่ดาวมอบให้คุณแม่กัญญาด้วย <laughs> นี่อ้วนอ้วนไม่เคยกว่านี้เลยนะอ้วน นี่ดูพี่ดาวเป็นตัวอย่างนี่ <laughs> ค่ะ <laughs> เขาขี้เล่นค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ ขายหน้าเป็นเด็กดีนะ คุณแม่บอกให้คุณแม่จับหน่อยให้แม่จับหน่อยนี่ให้แม่จับหน่อยเอาแม่ให้แม่จับหน่อย นี่ <laughs> ค่ะ คุณแม่ถ่ายรูปได้นะคะ นี่ ให้คุณแม่จับหน่อย <laughs> เออรับปากแล้วนะว่าไม่ดื้อ <laughs> ดูทำดูทำนี่ <laughs> ทุกคนเป็นพยานแล้ว <laughs> เขาจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งค่ะ ใช่
เปล่า
ค่ะสูงขึ้นค่ะใช่
สูงขึ้นครับ
เหมือนดาวมงคลเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
ตอนแรกนิ่งอยู่พอผมมานี่
พอควานเอกบอกว่าตอนแรกนิ่งค่ะ พอเห็นพวกหนูกับพี่โดมาเขาไม่นิ่ง <laughs>
ดีใจ
ค่ะน่าจะ
ทุกคน
ถ้านอกถ้าว่าในนอกสนามนี่ ได้อยู่ครับผมถ้าแสดงนี่ <laughs>
ดูทำดูทำไหนคุณแม่ให้รางวัลขอบคุณครับด้ว
ในรางวัล
ยพี่ดาวก่อนเลยไม่ทันพี่ดาวเลย
ไม่ทันดาวหรอก
<laughs> นี่อันนี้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  <laughs> นี่เสียงไม่เคยกว่านี้เลย <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ขอให้คุณแม่ มนต์ศรีชานะคะ แล้วก็คุณแม่สมฤดี คุณแม่กัญญา มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆประการค่ะ <laughs> นี่ นี่ <laughs> ไม่ดื้อแล้วนะครับ
ไม่ได้ ไม่เรียบร้อยเลยโอ้ย
เฉพาะวันนี้ไม่ดื้อ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของให้
<laughs> ปาถ้าเขาอยู่แต่กับควานเนี่ยนิ่งมากเลยครับ พอเห็นผมเมื่อวานโอ้โหคนละเรื่องเลยครับ
เออใช่คราวที่แล้วมาคนนี้
ค่ะ
ครับผมเขาเล็กเขาเริ่มมานิ่งเพราะว่าเขา
ค่ะใช่ค่ะ
ดีใจเขาดีใจ
ไม่ใช่เขาเห็นผมไง
เออเขาดีใจ
ผมไม่ค่อยใช่ครับ
เขาดีใจ
เพราะว่าผมไม่ค่อยอะไรตั้งแต่อยู่ด้วยกัน
เออ
เขาจะอันนี้
อ้อนอ้อน
ค่ะให้ออน <laughs> นี่คุณแม่ไปให้รางวัลทางนู้นด้วย มาไปเพื่อนกูแค่ปัง
โอ้เพิ่งเห็นฟันเขาแล้วฟันเขาซี่ใหญ่นะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เอ๊ะทำไมคุณพ่อไปเข้าห้องน้ำนาน
อ่าใช่ค่ะใช่
ไป
ห้องน้ำอยู่ทางไหนเนาะ
ไปคุยกันแล้ว
นี่
คุณแม่มายืนตรงนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ค่ะค่ะพี่โยพี่โดก็อยู่ค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะ ไออยู่กับคุณแม่มาถ่ายรูปอะถ่ายไหมถ่ายไหมเออ พี่รบกวนถ่ายรูปให้หนูหน่อยค่ะพี่กดแต่ตรงนี้นะ
อ้าวหนึ่งสอง โอเค
ค่ะ
ก็สีขาวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
อ้วน
<laughs> อ้วนอ้วน
เดี๋ยวไปตามคุณพ่อแป๊บ
ค่ะได้ได้ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อ
อ๋อนุ่นมาแล้ว <laughs> โอ้ยดูพุงพี่ดาว
ค่ะ
เดี๋ยวขอถุงเปล่าใบนึงได้ไหมคะ
ขอถุงเปล่าไอ้ อ้าวอ้วนนอนลงครับผมพี่ดาวนอนลงอ่ะมอม
ใส่ไหม
เอาลงมาเอาคอนเอง โอ้ยขาติดเสือกขาติดเสือก <laughs> คุณพ่อเดี๋ยวรับพวงมาลัยจากน้องดาวทองค่ะ อ่ะพี่ดาวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งรีบกิน นี่ อ้าวมอบให้คุณพ่อ นี่ดูท่าดูท่านั่งดูท่านั่ง <laughs> ขอให้คุณพ่อมีความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะคะดูดูอ้วนๆอ้วนนิ่งๆไม่เป็นเลยจริงๆ
นั่งช้าง
<laughs> อ๋อ
ดาวนั่งไหมนั่งคนละเชือก
นั่งช้างคุณพ่อจะนั่งช้างนี่
ดาวทองออมทอง เดี๋ยวผมนั่งออมทอง
เอ้ยคุณพ่อเลือกนั่งออมทองนะคะ
พ่อจะนั่งไหม เปลี่ยนแล้วเหรอปกติดาวทองไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ฮะ
ปกตินั่งดาวนี่ไง
เออดาวทองก็ได้เหรอ
เออ
ไม่เรารักออมทอง
เจ๊จะนั่งด้วยป่ะ อ๋อนั่งงั้นเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อจะไปนั่งช้างนะคะ
จะไปนั่งรอที่ร้านกาแฟ
อ๋อ คุณแม่ไม่นั่ง คุณแม่กัญญาไม่นั่งเหรอคะ
ไม่นั่งค่ะ นั่นน่ะเชือกไหนก็ได้
นั่งนั่ง อ๋อนั่งเชือกนั้นเชือกนั้นด้วยใช่ไหมคะหรือนั่งคู่กันคะ
เชือกไหนที่ไม่
แล้วแต่นะคะ อ่า
จะได้เอาคนละฟาง
ค่ะ
คุณตาคุณปู่ ทองทองทองอะไรนะทองเจ็ดใช่ไหม
เอาไอ้มงยิงจีบอก็เราไปอมพิเลจี โอ้แขนหลุดเอ้า
ไม่เป็นไรอ่ะ
แขนหลุด
อ๋อเหรอคะ
แขนเขาหลุดบ่อยไหลหลุด
อ๋อ
อ่า
โอ้ยโอ้ย
ระวังหลุดกลัวเก่านะ
ไปดูได้
อ๋อ ได้ไหมนั่นน่ะไปหาหมอเปล่า
หาหมอไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
ไหวไหม
อ้าวพี่โดขี่พี่ดาว
โอ้โห คราวนี้เจ้าของเลยคุณพ่อของสากรพ่อแน่เลยเนี่ย
อาลุกขึ้น พี่เลศพี่เลศพี่เลศเกี่ยวกันย่างตั้มหลังตั้มข้างล่าง อ่ะพี่ดาวลุกขึ้นเร็วๆครับ
สากรพ่อแน่เลย
<laughs> โอเคค่ะคุณแม่เชิญค่ะอ่า ไปค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะนั่งช้างด้วยนะคะ นี่ มันเป็นจังไดนั่นไปหาหมอบอล่ะ
รุดยังไงก็รุดบ่ยัง
เออ เจ้าลงสร้างเมื่อกี้เด้แมนขาเจ้าถึกเสือกเมื่อกี้นะ <laughs> Safety belt คุณพ่อนั่งพี่ดาว คุณพ่อนั่งพี่ดาว <laughs> อ้วนอ้วนคุณแม่คุณแม่คุณแม่มนต์ศรีชานั่งน้องออมทองเฮ้ยอ้วนอ้วนเวลาเขาทำงานนี่เขานิ่งนะแม่แม่แต่ทุกวันน่ะครั้งก่อนคุณแม่บอกว่ามาอ้วนนิ่งนะครั้งนี้โอ้ยดูกินดินดิ <laughs> ครั้งนี้เจอพ่อกับแม่นะคะเจอพ่อควานกับแม่ควานนิ่งไม่เป็นเลย นิ่งไม่เป็นเลยเฮ้ยดูอ้วนอ้วน <laughs> นี่พาคุณแม่ทัวร์ พาคุณแม่กับคุณพ่อทัวร์ อ้วนจะคาบดินไปไหน
อ้วนปะอ้วน
ฮะ เฮ้ยอ้วนจะคาบดินไปไหน
เจอแม่มานี่ไม่ฟังกันเลยนะ
เออเจอแม่มาไม่ฟังกันเลยนะฮะ นี่อ้วนดื้อไงคุณแม่บอกอ้วนดื้อไง
ว่าอะไรครับ
<laughs>
แป๊บเดียวอ้วนลืมแล้ว
อ้วนดื้อดูพี่ดาวอ่ะพี่ดาว
ไปทางนี้พี่โด
พี่โดพี่โดไปทางนู้นพี่โดไปทางนู้นพี่โด เอ้ยพี่ดาว เฮ้ยดูพุงพี่ดาวนะแม่แม่ <laughs> แต่มีแดดอยู่นะคะแต่ว่าไม่ร้อนนะคะเพราะว่าอยู่ที่นี่ลมพัดเย็นดีนะคะลมโกกพัดเย็นมากพัดเย็นสบายเลยพาทัวร์พาทัวร์ แล้วก็จะมีอีกเชือกนึงนะคะพ่อใหญ่ทองคูณนะคุณแม่กัญญานะคะที่ท่านนั่งอยู่นะคะ <laughs> พาทัวร์พาทัวร์ <laughs> เดินนิ่งกันเชียว เดินนิ่งกันเชียวนะเด็กๆ <laughs> ต้องควานใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหมมะใหญ่ขึ้นเลยนะ
ให้พ่อได้ขี่หน่อย
เออให้พ่อเขาได้ขี่หน่อยใช่ไหมพี่ดาว <laughs> ไม่ได้ขี่นานแล้วดูพุงเบิ้งพุงใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่า
ไม่ได้ขี่นานแล้วครับ ขี่เป็นแบบพี่ใบทองครับ
<laughs> ทัวร์ทัวร์พาทัวร์แดดร้อนๆเลยนะคะวันนี้ <laughs> ลมเย็นสบายมากเลยนะคะบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็สวยน่าเที่ยวนะคะ แม่แม่จ๋านะคะ แม่แม่ท่านใดนะคะค่ะ อยู่บริเวณใกล้ จังหวัดระยองเนาะนะคะ ก็มาเที่ยวนะคะ มานั่งช้างชมบรรยากาศได้นะคะ มีร้านอาหารร้านกาแฟเนาะนะคะ มานั่งช้างชมทิวทัศน์ถ่ายรูปได้นะคะ แม่แม่นะคะ สวย อ๋อ จะถ่ายรูปตรงนี้ตรงนี้ <laughs> อ้าวอะไรอ้วนอ้วนหันอ้วนเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้อ้วน อ่ะพี่ดาวหันหน้ามา น้องออม อ้วนหันมาอ้วนอ้วนหันหน้ามาอ้วน เอาอ้วนจะหันหน้าไปทางไหนกันนะ อ้าวเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ สวยมาก นี่สวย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 อ้าวรอก่อนรอก่อนรอพ่อใหญ่ทองคูณก่อน สวยมาก <laughs> โอเค นี่ชูสองนิ้วโอเคค่ะ <laughs> ไอ ไอ สวยสวยสวยโอเคเดินต่ออ้วนไม่เอาไม่เตะไม่ทำไม่ทำไม่เอาไม่ทำ ไปเตะหญ้าเขาออกได้ไงอ่ะ ฮะ ดื้อจริงนะเราเนี่ย จะมีรถรางบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะแม่แม่จ๋า เราไม่ต้องเดินเลยนะคะ ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินให้ร้อนนะคะเขาจะมีรถบริการด้วยนะคะ พี่ดาวนำหน้า <laughs>
เขาแล้ว
บรรยากาศสวยมากๆนะคะแม่ๆข้างหลังจะเป็น ภูเขาเนาะนะคะ สวยมากเลย <laughs> สบายไหมคะคุณพ่อ
บรรยากาศครับบรรยากาศครับ
ร้อนไหมคะ
คุณพ่อชอบอมงา
คุณพ่อชอบออกเหงื่อให้เหงื่อออก ตากแดดกันเลยนะคะวันนี้ <laughs> บรรยากาศดีนะคะทิวทัศน์สวยนะคะ สามารถมาเที่ยวได้นะคะแม่ๆจ๋านะคะ มีเก็บกินอีกนะอ้วนอ้วนเก็บกินอีก <laughs> โอ้ยเจ้านี้กินอย่างเดียวเลย โอ้ลมเย็นนะคะ ลมเย็น ทางนู้นก็เป็นพ่อใหญ่ทองคูณคุณแม่กัญญานะคะ สวยสวยสวย หลบรถหน่อยครับรถมาครับหลบรถหลบรถหน่อย
ไปตรงนี้ก็ได้ นี่แหละ
ฮะ จะมีรถรางบริการนักท่องเที่ยวนะคะแม่ๆ สวยมากๆ
โลกันนะเนาะต่างอ่ะ
<laughs> เสร็จแล้วนะคะค่ะก็ ดีใจนะคะดีใจมากๆเลยนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อชลิตนะคะคุณแม่มนต์ศรีชานะคะที่รักเมตตาเอ็นดูครอบครัวสามทองมาโดยตลอดนะคะ ไปอยู่อุทัยคุณแม่ก็กับคุณพ่อก็ได้ไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ ทางอามาอยู่ที่ปางช้างระยองคุณพ่อกับคุณแม่ก็มาเยี่ยม2ครั้งนี้แล้วนะคะก็ขอให้ท่านทั้งสองนะคะมีความสุขมากๆนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ
เรื่องลำบากกินอาหารอะไร
<chuckles> ดาวดาวอ้วนอ้วน
เฮ้ยโดโด้
โดโด
ไอ้ช้างเท่าไหร่
ช้างเท่าไหร่ <chuckles>
เท่าไหร่นะ
เสร็จแล้วค่ะ
จากที่ไหน
ใหม่คุณแม่ให้รางวัลนะคะคุณแม่บอกไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ให้เด็กใหม่นะคะ
พอแล้วแต่เด็กใหม่ยังไม่ได้
<laughs> ให้รางวัลเด็กใหม่ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
อันนี้นั่งครั้งแรก
อ๋อนั่งครั้งแรก
บอกว่า เอ๊ะจะแบบว่าจะเป็นยังไงจะเขย่าไหมบอกเอาลองนั่งดู
อ๋อ <laughs>
ไม่เขย่านะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่แล้วก็คุณพ่อมากๆนะคะที่มาเยี่ยมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ <chuckles>
อะไรนะขึ้นแต่ออนไลน์ไง
อ๋อขึ้นแต่ออนไลน์อันนี้
อันนี้
มาขึ้นของจริงเนาะ <laughs> เว้ย
ถ้าอยากรู้ว่าของจริงเป็นไงต้องลองมานั่งดู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <chuckles> ขึ้นแต่ออนไลน์
ขึ้นแต่ออนไลน์
ที่วัดป่าอาเจียง <laughs>
ใช่ ตอนนั้นจะแวะไปขึ้นบ่อย
ค่ะหนูคุณพ่อจะเหมากล้วยป้อนอีกแล้วนะคะป้อนให้รางวัลเด็กๆนะคะ ก็เห็นท่านมีความสุขเราก็มีความสุขเนาะนะคะมีความสุขนะคะ <chuckles> นี่ ให้ม้าด้วยนะไม่ได้ให้แค่ช้างนะให้ทิปน้องม้าด้วยนะคะให้ทิปน้องม้าด้วยมีม้าอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
เปิ้ล
อา
อ่า
อ๋อท่านจะนั่งม้า อาจะนั่งม้าคุณแม่นั่งม้าค่ะ
แม่
นั่งสามคนได้
เอามาอีก
มามา
เอามา
<laughs> นี่นะคะนั่งม้านะคะแม่ๆนั่งม้าด้วย
เฮ้ยไปนั่งฝั่งนี้ดีกว่า ไปเปิดนั่งฝั่งนี้
ครับเลยครับคุณพ่อ
<laughs>
ครับ ไป
ม้าหนักไหมน้องม้า นั่งม้าด้วยนะคะ เออไปเลยมาเที่ยวครั้งนี้แบบ สนุกนะคะ คุ้มเลยสุดคุ้มนั่งม้านั่งช้างด้วยไปแล้วนะคะนุ่น <laughs> นี่กลับมาแล้วนะคะ <laughs> นี่โอ้โห เสร็จแล้ว <laughs> อาย
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
คุณพ่อซื้อข้าวมาฝากด้วยนะคะ
เจ้ากินได้อร่อยก็เลยซื้อมาฝาก
อืมอร่อยนะคะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อนี่เปรี้ยว
เอ้ยนี่เปรี้ยวๆ
อ่ะเดี๋ยวเรียกช่างอีกรอบหนึ่ง
<laughs> อาเดี๋ยวคุณพ่อจะเลี้ยงช้างอีกรอบหนึ่งให้รางวัลเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่กล้วยหมาเขาก็กินกล้วยเป็นนะแม่ๆดูป้อนกล้วยป้อนกล้วยนะคะ กินเป็นนะคะ
บอกภาษาสอง
อืม
รอแล้วค่ะ
<laughs> ไป ให้บริการมาเหนื่อยๆก็ให้รางวัลนะคะป้อนกล้วยป้อนกล้วยนะคะให้รางวัล <laughs> ป้อนในปากเลยนะ น่ารักนะคะน่ารักนะคะ
สามตะกร้าแล้วเธอจะกินกี่ชั่วโมงอะลูก
<laughs> อา ให้รางวัลให้รางวัลคุณพ่อมาป้อน
อยากทราบผมมีงาน
เอ๊ะมันมีงานงานเป็นไง เห็นบ่นี่ จับยากงวงขาทาง
เฮ้ยดูอ้วนๆดูอ้วนๆดูอ้วนๆ
ครับผม เดี๋ยวหน่อย ครับคนนั้นเลย เดี๋ยวหน่อย ครับผม
นี่อ้วนไม่มีเสียงเลยอ้วนขี้โกง เออ
ครับผมแล้วสวยตะกร้าจากบ้านเนี่ย
40โอ้
ครับผมสวย
หวีเกือบหวีเนาะหลายอยู่ เออเสียงดังก็เข้าบ่ฮะพี่ดาวนี่มาอยู่นี่เสียงหายบอกพี่ดาวฮะพี่ดาวเสียงหายไปดูกินดูอ้วนทำดูอ้วนทำ
เสียงดังกับเขาอยู่นี่
น่ารักน่ารักนะแม่แม่ดู <laughs> นี่คุณแม่จะมาป้อนกล้วยให้รางวัลเด็กๆนะคะท่านนี้คุณแม่มนต์ศรีชานะคะแม่แม่อ่ะครับคุณแม่ก่อน <laughs> ดู ยังไม่กินเลยอยากได้เยอะอ้วนนี่อยากได้เยอะอ้วน เออพี่ดาว อ้าวอ้วนดูดูอ้วนดูอ้วนหูยรีบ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  <laughs> ถูกใจอ้วนเขาแหละนะคะถูกใจแหละ <laughs> เคี้ยวก่อนคุณแม่บอกว่าเคี้ยวก่อน
ครับผมแล้วครับผม
<laughs> สวัสดีครับแบบไม่มีเสียงนะ <laughs> นี่
เสียงครับผม
เคี้ยวอยู่ นี่ <laughs> โอ้ตบมือเลยมีความสุข
โอ้กับคือเลย
<laughs> แม่ <laughs> แม่ก็แกล้งแม่คุณแม่ช่างแกล้งเหมือนกันนะคะ <laughs> อุ้ยโมโหโมโห
เขายังกินเก่งอยู่
<laughs>
ดูแต่สายตาครับตาจะหลับด้วย
<laughs>
ครับผมเราสวยเสียง
นี่เสียงดังเสียงดังกว่าเพื่อนเลยเสียงดังฟังชัดนะคะ
เอ้ยจำไม่เอาฟังชื่อไหนละ
คะชื่อดาวทองค่ะ
เอาฟังชื่อไหน
ออมทองเชือกนู้นค่ะคุณพ่อขาไอ้งา
เอาชื่อนี้เหรอ
สั้นใช
เออช่อบจำผิด
งาสั้น
ออมทอง
ออมทอง
นะขอให้ถูกหวยนะ
นี่ขอให้ถูกหวย <laughs> ขอให้คุณพ่อเฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์ได้รางวัลใหญ่นะ
ครับแล้วครับผมแล้ว
ครับ
สวยเสียงครับสวยเสียง
เออเยี่ยม
<laughs> เคี้ยวอยู่
ไปละ เดี๋
<laughs>
ยวไปเลี้ยงนกต่อ
อืม
ครับแล้วครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
เออเดี๋ยวจะไปช่องดังเดี๋ยวเรียกว่า
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณพ่อจะกลับแล้
อ๋อยังไม่โอลืมไป
ว ยังมีอยู่อ่ะป้อนก่อนป้อนก่อน
เออ ต้องเก็บไว้ให้ช่วงบ่ายกินหรือเปล่าหรือกินทีเดียว
แล้ว
เก็บไว้ก็ได้
ฮะ อะไรนะ
เก็บไว้ก็ได้ครับหรือเอาไว้
เออฝากเก็บไว้แล้วกัน
ค่ะขอให้คุณพ่อเดินทางปลอดภัยนะค
นะ
ครับคุณพ่อครับเดินทางปลอดภัยครับ
ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
คุณแม่ท่านกลับบ้านแล้วนะคะ ท่านเดินทางกลับแล้วเนาะนะคะ ขอให้ท่านเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ พระครูประกำปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ ขอบพระคุณที่มาเยี่ยมสามทองนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ